เอาเลย นั่งทำอะไรอะ <laughs> นั่งทำอะไรอะตัวเนี้ย ตัวอะไรเนี่ย เอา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  นั่งทำอะไรหน้าห้องน้ำเนี่ย เออเหรอเอาก็มาขอกินอะไรอะลูกฮะ ขอกินอะไรอะเด็กคนเนี้ย ฮะหนูนั่งทำอะไร หนูจะมาขอกินขนมมาสิ ตื่นมาขอกินเลยสิ ที่ประจำเขาหน้าห้องน้ำเนี่ย เหรอ ที่ประจำหนูเลยลูกเหรอ ว้าย มันตื่นเช้ามายังหาวอยู่เลย สายแล้ว สายแล้วลูกเหรอ มันสายแล้วเด็กคนเนี้ย เข้าห้องน้ำไปฉี่ยัง ไปฉี่ยังวันเนี้ย ต้องตื่นมาแม่สอนว่าอะไร ตื่นมาต้องฉี่ก่อน ไม่ร้องหรอก ตื่นมาต้องไปฉี่ก่อนสิ พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย งอแงอย่างเดียวเหรอ พี่ไข่ตุ๋นเป็นพี่แล้ว ไปฉี่แล้วลูกนะไป